สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้จะด้วยความบังเอิญหรือว่าตั้งใจเป็น random random คือสุ่มสำหรับทุกคนที่บังเอิญเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ใครกันนะที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้ตั้งจิตอธิษฐานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ วันนี้วายจะใช้สลับกันทั้ง Oracle Card แล้วก็ไพ่สำรับอื่นๆรวมด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสำรับแรกกันก่อนนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเปิดไปด้วย The Romance Angel นะคะ ขอเปิดด้วย The Romance Angel ละกันนะคะ เมื่อพูดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เราก็ต้องแบบ เอาไพ่นะคะที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรักมาดูให้เพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะ ใครกันนะที่กำลังจะเข้ามาสำหรับ Random คลิปนี้ ขอสักประมาณ3ใบ ขอ3นี่คือใบแรกค่ะ ต่อไปขอใบที่2เลยนะคะ ใครที่กำลังจะเข้ามา โอเค ใบที่2 ว้าว ใบที่3ตกเองนะ ใบที่3ตกเองนะคะ ยังไม่ได้มีการแบบอะไรทั้งสิ้น เมื่อเขาอยากออก เราไม่รั้ง เราให้ออก ขอดูใบแรกก่อน รักครั้งใหม่ จะมีคน ใหม่ๆ เข้ามามอบกุหลาบให้คุณ เข้ามาจีบคุณ เขาจะมอบความรู้สึกสุดแสนโรแมนติกให้คุณ จนคนรอบข้างอิจฉาคุณอย่างแน่นอนนะคะ ดีใจด้วย คุณกำลังจะได้เจอคู่รักของคุณแล้วนะคะ ใครที่โสดมานานแล้วก็แบบ เฮ้ย อยากเจอนะคะ เดี๋ยวครูอายจะ clarify ให้นะคะ มาดูใบที่2กัน ว้าว คนนี้เป็น past life relationship new love ของคุณเป็น past life relationship หรือเรียกได้ว่ามันมีทั้ง new love รักครั้งใหม่เข้ามา และคนอดีตกลับเข้ามาอีก คนอดีต ที่กลับเข้ามาจะเป็นคนที่รู้จัก หลายภพหลายชาตินะคะจำกันได้ เจอกัน Love at the first sight ได้ หรือเป็นคนในปัจจุบันนี่แหละที่เลิกกันไปหลายปีหลายเดือนเนี่ยจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ Healing Family Issue นะคะ โอ้มีสิทธิ์มากๆเลยนะคะ ที่จะเป็นคนที่คุณเคยมีปัญหากัน บางคนเนี่ยมีความแตกต่างกันในเรื่องครอบครัว เชื้อชาติศาสนา เช่น ถ้าคุณ กับคนต่างชาติ มีปัญหาในเรื่องของ ของอะไรดีอะ เหมือนครอบครัวเขาไม่ชอบคุณอะไรประมาณนี้ไม่อยากได้ คนประเทศนี้มาเป็นแฟนอะไรก็อาจจะมาก้าวก่ายลูกเขานะคะ ปัญหาครอบครัวนี่เป็นอันดับหนึ่งเลยนะ หรือถ้าไม่ใช่ปัญหาครอบครัวที่ทำให้คุณกับเขาไม่ successful ในเรื่องของความรัก ก็อาจจะเป็น คนละวัฒนธรรมนะคะ หรือมีปัญหาในเรื่องอื่นๆเข้ามากระทบทำให้คุณจะต้องแบบห่างกันไป ดังนั้นควายมองว่า คนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณเนี่ย มันมีเยอะอะ มันมีคน เก่า ที่เคยรักกันมาก่อน แล้วก็มีเหตุให้ต้อง separation หรือว่าจากกันไปนะคะ ทีนี้ครูไอเห็นในเรื่องของคนอดีตชาติกลับมา คนอดีตชาติกลับมามันหมายความว่าอะไร คนเราเกิดหลายภพหลายชาติ เราไม่รู้หรอกนะคะ ว่าเราเคยรักกับใคร เราไม่รู้หรอกว่าคนไหนคือแฟนของเรา เราจำกันไม่ได้หรอกค่ะ เวลาที่เราเกิดใหม่ แต่คนคนนี้คุณจะจำได้มากๆ ให้สังเกตแบบนี้ คุณเคยเจอใครไหมคะ ที่แบบ เมื่อเจอหน้าแล้วแบบ มันรู้สึกถูกชะตา แม้พูดคุยไม่กี่วัน แล้วมันรู้สึกเอ็นดู รู้สึกมีเมตตากับเขาคนนั้นจังเลย อยากจะดูแลประดุจเป็นแฟน หรือว่าเป็นพี่เป็นน้องกับเขาอ่ะ คุณจะต้องมีความรู้สึกแบบนี้ เขาเรียกว่า มันผูกจิตผูกใจ รอคอยกันมาเนิ่นนาน มันทรมานมากๆ กับการจะได้เจอกันในการอธิษฐานจิตมาหลายภพหลายชาติ คุณได้เจอกันแล้วนะคะ คนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในส่วนของ The Romance Angel อันแรกเลยนะ คนเก่า ในปัจจุบันและคนเก่าที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน เป็นคนเก่าจากอดีตชาติ จะเข้ามาจริงๆ ภายใน1เดือนนี้ด้วย ไม่นาน ครูไอให้เลข1ภายใน1เดือนนี้เร็วมาก และ นอกจากจะเป็นคนเก่าจากปัจจุบันหรืออดีตชาติแล้ว รักครั้งใหม่ คนนี้อาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณนะคะ เข้ามาจีบคุณ เข้ามาบุกรุกพื้นที่หัวใจนะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณสนใจเขาบ้างอะไรเงี้ย มีคนแอบชอบคุณอยู่นะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้คุณกว่าจะบอกมีคนแอบชอบคุณอยู่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามา clarify เริ่มจากใบแรกกันดีก่อน ขอเป็น new love ขอ clarify new love นิดหนึ่ง ขยายความ new love นิดหนึ่ง ว้าว คนนี้เด็กกว่าคุณค่ะ เขาตกหลุมรัก เขามีความรู้สึกตกหลุมรักคุณแบบไม่มีเงื่อนไขอ่ะ เขามีความรู้ว่า รู้ว่าไม่คู่ควรอาจจะด้วยอายุหรืออาจจะด้วยหน้าที่การงาน หรือเขามีแฟนแล้วก็ได้นะมันเป็นแนวแอบชอบดังนั้นรักครั้งใหม่ของคุณน่ะมันเป็นไปได้หมดดูให้ดีนะถ้าเขามีแฟนแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งแต่กวายมองว่าคนที่เข้ามาหาคุณน่ะ New Love อายุน้อยกว่าคุณนะคะขอ clarify past life relationship ให้หน่อย <laughs> 33หนักหน่วงทีเดียว โอ้ ควายเห็นพลังงานของการยึดติดยึดมั่น รักมั่นคงมากเลยนะคนนี้ ไม่อยากจะบอกเลยอ่ะบางคนก็ไม่อยากได้พลังงานคนเก่านะคะ อยู่ที่ตัวคุณแล้วนะคะว่าคุณยังรอคอยคนเก่าไหมถ้าคุณรอคอยคนเก่าถามว่า เปิดใจได้ไหมเปิดได้นะเปิดได้เพราะว่ามันก็ดีอะค่ะแต่เรามาดู future กันต่อไป คุณไอแค่ดูอนาคตเพิ่มเติมให้จากใบที่1 New Love เนี่ยเป็นคนที่มีความแตกต่างในด้านอายุของคุณอาจจะน้อยกว่าส่วน คนที่จะเข้ามาอีกก็จะเป็นคนจากอดีตชาติทั้งอดีต ที่คุณเกิด วัฏจักรเกิดแก่เจ็บตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาหลายภพหลายชาติละนะคะแต่คุณก็จำกันได้เพราะมันดีมันลึกซึ้งมากเลยเขาฝันถึงคุณเขาครองคู่คุณเขาภาวนานะคะว่าไม่ว่าจะเนิ่นนานขนาดไหนก็ขอให้มาได้มาพบมาเจอกัน past life relationship และมันก็มีอีกประการหนึ่งมันหมายความว่าคนที่คุณเลิกกันในปัจจุบันนี้แหละกำลังจะวกกลับเข้ามานะคะ นอกจากนั้นก็มีคนใหม่เข้ามาด้วยมากคนที่มาดูแรนดอมคลิปนี้คนที่เข้ามาหาคุณนะไม่ได้มีคนเดียวนะคุณไอบอกมีมากกว่า1 2คนขึ้นไป มีมากกว่า1 2คนขึ้นไป สิ่งใดก็ตามแต่นะคะที่คุณคาดหวังไว้เนี่ย ที่คุณเคยหวัง อยากให้มันคลี่คลายอยากให้ปัญหานั้นมันจบสิ้น คุณจะได้รับมันคุณจะได้รับการแก้ไข คุณจะได้รับคำว่าสมหวังแล้วนะคะคือก่อนหน้านี้โอ้โหอีรุงตุงนางไปหมด ไม่ว่าอะไรเนี่ยยากที่จะให้มันเป็นจริงได้แต่ต่อไปเนี่ยสิ่งที่คุณหวังไว้ปัญหาต่างๆในเรื่องของความรักกับใครก็ตามแต่ที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้ มันมีโอกาสเกิดขึ้นจริงมากๆเลยนะคะทีนี้เดี๋ยว ขอ clarify เพิ่มเติมให้ตั้งแต่ใบแรกขอดู New Love นิดหนึ่งนะคะเพราะว่าวันนี้ มีไพ่อยู่ตรงหน้าค่อนข้างจะเยอะก็เลยหยิบมาใช้เลยแล้วกันนะคะ บทสรุปจะใช้4สำรับให้เลยนะคะ บทสรุปเดี๋ยวจะใช้4สำรับให้เลยแต่ขอ clarify 3ใบเพิ่มเติมนิดหนึ่งจากเรนมองนะคะ New Love คุณได้หมายเลข 16 นะคะ เขามองคุณเป็น The Star เขามองคุณโดดเด่น เขามองคุณดูดีมากเลยนะ มันพูดได้คำเดียวว่าคนนี้มาแบบพร้อมพุ่งชนที่จะได้หัวใจของคุณนะคะ New Love คนเนี้ย <laughs> มีแบบมุ้งมิ้งนะ ต่อไปไปดู past life relationship เขาจะมาขอคุณแต่งงาน เขาอยากจัดงานแต่งงานกับคุณอีกครั้งหนึ่งในชาติภพปัจจุบันนี้นะคะ ว้าว เลือกให้ดีนะ เลือกให้ดีนะ เขา intense กับคุณมาก Healing Family Issue คุณได้ใบ Clover Lucky คือความโชคดี อย่างที่วายได้บอกไปว่า คุณกำลังจะได้รับความหวัง คุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณคาดหวังแล้วนะคะ คือถ้าก่อนนี้เนี่ยคาดหวังไปแล้วมันขรุขระ แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่คุณหวังมันจะเป็นจริง ก็ตรงกันมากๆเลยกับสิ่งที่เราได้เปิดกันไป โอ้ว้าว ดีใจกับทุกคนที่ random เปิดเข้ามาเจอคลิปนี้ จะด้วยความตั้งใจ หรือว่าบังเอิญ ผลตรงนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ ไว้ขอคำแนะนำเลย ขอเริ่มจากเป็น Love and Romance นะคะ ขอดูสำหรับ Love and Romance 1 ใบนะคะ วันนี้เราจะใช้ Oracle มาช่วยในการ guideline ให้ ว้า Forgiveness ขึ้นมาเลย Forgive forget เธอนะคะ ให้อภัยลืมมันไปได้ไหม เรากลับมารักกันอีกครั้งได้ไหมฮะ ว้าว เป็นแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูอีกสำรับหนึ่ง เป็น อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะคะ Love and Light โอเค ด้วยความที่ไพ่ควายมีเยอะมาก เราก็ต้องเอามาใช้ <laughs> ขอดูอีกหนึ่งใบ คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ คุณจะได้รับความรักที่คุณร้องขอที่คุณภาวนา ผู้คนเหล่านั้นกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา Open ดึงดูดให้เขาเข้ามาหาคุณแล้ว เนี่ย หรือคนจากอดีตชาติตื่นขึ้นมา มันถึงเวลาที่เขาจะมาเจอคุณแล้วค่ะ ว้า ทำไมครูอายมีความรู้สึกว่าคุณจะมีคนเข้ามามากกว่า2อ่ะ บางคนมา3เลยเนี่ย ตายแล้วจะเลือกใครดีเนี่ย ต้องดูให้ไหมว่าคุณควรเลือกใครอ่ะ โอ้ แต่ถามว่ากลับมาครั้งนี้ดีเกือบหมดเลยนะคะ โอ้ ดีดีดีนะคะ ทีนี้เดี๋ยวขอดู Whisper of Love ให้นะคะ ขอดูคำแนะนำจาก Whisper of Love คลิปนี้ค่ะจะเป็น random ที่วายใช้ไพ่ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะคะ แล้วก็แบบสำรับนี้จะเป็นสำรับที่ใหญ่แล้วก็แบบสับยากนะคะ แต่ก็ต้องสับไพ่ โอเคค่ะ คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะคำแนะนำเพิ่มเติมที่คุณได้ก็คือ คุณจะมีใครบางคนมา support คุณด้วย คนคนนี้จะเข้ามาแนวแบบ พร้อมเปย์พร้อมดูแลนะคะ พร้อมจะเข้ามาเป็น girlfriend boyfriend พร้อมจะเข้ามาเป็น lover ดังนั้นคนใหม่เนี่ย ถ้าให้ถามนะ ว่า ใครควรเลือกใครเนี่ยครูอาจจะใช้เป็น Lover Oracle ให้ละกันโหวันนี้แบบ เราใช้ไพ่จัดหนักจัดเต็มมากนะคะ ดังนั้นใครที่เปิด random นะคะ แล้วก็มาเจอคลิปนี้ถือว่าแบบโชคดีมากๆเลยนะคะ ไพ่เป็นรูปหัวใจ เห็นไหมรูปหัวใจ ว้าว น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็สีเล็บก็แบบแบ๊วๆด้วยนะคะ เอางี้เดี๋ยวครูจะหลับตา 3สำหรับเนี่ยครูรู้สึกว่าแบบ คนที่เข้ามาหาคุณอะ เข้ามามากกว่า2เลยนะ ตอนแรกแบบคิดว่า1อะ อันนี้3 Angel Number ของคุณคือเลข 333 นะคะ 3333 นะจำไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวจะให้แบบน้อมรับพลังงานบวกครูไอขอทราบ Energy New Love 1 ใบนะคะ ขอทราบ Energy New Love ว่าถ้าเลือกให้ Lover Oracle Card นะคะ ได้ช่วยแบบไขว่าถ้าเราเลือก New Love เนี่ย คุณจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวครูไอขออนุญาตเอาแบบนี้เลยนะ นี่ New Love ต่อไปขอเป็น Past Life Relationship นะคะ เพราะว่า เราไม่รู้เลยว่าเรามาเปิดพร้อมกันนะ ต่อไปขอเป็น Healing Family Issue โอเค ถ้าจะให้เลือกไพ่อยากจะให้คุณเลือกอะไร เริ่มจาก New Love ก่อน โอ้พลัง New Love นี่เป็นพลังแห่งธาตุไฟก็ได้นะ หรือเป็นพลังแห่งแรงปรารถนาแรงกล้ามันเป็นเหมือนกับแบบว่าเขาชอบคุณมาก เขาคลั่งไคล้คุณมากนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน ความสัมพันธ์ของคุณกับใครคนนั้นเนี่ยครูอายมองว่า มันจะมีการเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นแฟน จากคนรู้จักกลายเป็นคนใกล้ชิด จากเป็นแฟนกลายเป็นแต่งงานอ่ะว้าวไม่แน่นะ เดี๋ยวเรามาดูใบที่สองใบที่สองคุณได้ใบนี้นะคะ คุณจะได้รับข้อความจาก past life relationship ของคุณ คนนี้เขาคิดถึงคุณมากในทุกช่วงเวลา ในทุกช่วงเวลาที่ ไม่ได้พบกันในทุกช่วงเวลาที่ไม่ได้เจอกัน เขาคิดถึงคุณมาก เขาอยากรู้ว่าชีวิตของคุณน่ะ เป็นอย่างไร แต่ชีวิตของเขาไม่มีคุณนะคะ เขาทุกข์ทรมานมาก เขาฝากมาบอกคุณว่า I love you โอ้ยทำไมแบบ random คลิปนี้อยากที่จะให้ทุกคนแบบเปิดฟังจังเลยอะผู้อ่านเองก็ตื่นเต้นไปด้วยนะ จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ย ที่ปล่อยคลิปถี่ๆนะคะ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามแต่ที่ครูอายมี energy ในเรื่องของการทำคลิปครูอายต้องทำตุนไว้นะคะ เพราะว่าชีวิตคนเรานะคะมีขึ้นแล้วก็มีลง จะให้สุขทุกวันเป็นไปไม่ได้ แต่ในเมื่อเรามีในเรื่องของ energy นะคะ เราก็ต้องทำ โอเค ดังนั้นถ้าแฟนๆถามว่าแบบช่วงไหนที่ครูอายเงียบไปอ่ะไม่ต้องตกใจเลยนะคะ เป็นช่วงที่อ่อนแอ <laughs> แต่ตอนนี้นะคะ เป็นช่วงที่หัวใจกลับมาแข็งแรง strong เหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็เลยพยายามขยันทำคลิปออกมาให้กับเพื่อนๆได้มากที่สุด เรามาดูเมสเสจข้อที่3นะคะ ซึ่งถ้าดูตามหน้าไพ่นี่ก็จะเห็นเป็นแบบปีกนางฟ้าสีชมพู ตาที่3เป็นสีชมพู แล้วก็มีรูปเหมือน ดอกกุหลาบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเมสเสจด้านหลังเขาเลยละกัน โอเค ขออนุญาตอ่านแป๊บหนึ่งนะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเราไม่สามารถหลีกหนีได้นะ ถ้าบางสิ่งมันถูกกำหนดไว้แล้วอะไรประมาณนี้ ขอให้คุณยอมรับความจริง คืออย่างนี้ค่ะ เชื่อไหมว่า มีคนเข้ามาหาคุณมากกว่า2แต่มันจะมีคนที่เข้ามาชิงชัยในใจคุณอ่ะ เอ้ยโทษทีค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้จะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณ3คน แต่จะมีคนที่คุณ รู้สึกดีด้วยแค่2คนเท่านั้น ดังนั้นน่าจะเป็นรักครั้งใหม่เลย กับคนที่อาจจะเป็นแฟนเก่าคุณ อะไรอย่างเงี้ย จะเข้ามาจีบเลยนะ ดังนั้นครูอายว่า ถ้าดูพลังงานไพ่อันนี้ไม่รู้นะ มีความรู้สึกว่าคุณแบบเทใจคนใหม่มากกว่านะคะ อันนี้แล้วแต่ แต่ถ้าคุณฝังจิตฝังใจกับคนเก่า โอ้ยยังไงก็แบบคนเก่าได้เลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นการอ่านทั่วไป มันมีที่ตรงและไม่ตรงอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าคุณฟังแล้วคุณมีความรู้สึกว่าอยากให้เป็นแบบนี้เนรมิตฝันได้เลย Angel Number คลิปนี้ 3333 นะคะ ขอบคุณ เขียนสิ่งที่ต้องการและพิมพ์ Angel Number น้อมรับคำทำนายนี้ 3333 ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Channel ของเราด้วยนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆเลย ที่อยากจะให้เรานะคะมานั่งอัดคลิป แล้วก็เผยแพร่คลิปดีๆแบบนี้ผ่านแพลตฟอร์ม YouTube นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว สวัสดีค่ะ